อ่ะบทเพลงต่อไปนะพี่นะ
เอาจริงเหรอ
<laughs> 清なめやくを出せかななに奥はかえよくのさそてをどねはうわねねきよての好きかをてて酒のもくわたはうきうがけうやきもやきもอย่าขี้โม้ โอ้อย่าขี้โม้ อย่าขี้โม้ อย่าขี้โม้ โอ้อย่าขี้โม้ คุวเนเมคิฮูเตลูนาสุโวโคโมย โดเรมอนโนบิตะชิซุกะใจแอนซูเนโอ คิวิตาเมโยคุโอโนซาลาเฮซาลาเฮ นาเควอนเมอุโวคุโอซิมิคาวาจุกานาอย่าขี้โม อย่าขี้โม อย่าขี้โม โอ้อย่าขี้โม อย่าขี้โม อย่าขี้โม โอ้ อย่าขี้โม <laughs>